สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เก่าหัวเก่าซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Captain bounty นั่นเองนะ วันนี้นะคะซอพกทุนมาที่ 15,000 บาทนะคะ เราจะไป bet 20 นะทุกคนค่ะ เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะแตกไปเท่าไหร่เนาะ มาค่ะ รอบนี้มา 500 นะคะ คูณ 2 ยังไงยังไม่มานะคะทุกคน มาแล้วค่ะ 500 คูณ 2 มาไหม คูณ 2 ยังไม่มานะคะ ไปกันต่อค่ะ ได้มา 40 ค่ะ คูณ 2 นะคะ ได้มาอีก 120 คูณ 3 ไม่มานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรา ยังไม่มีแตกใหญ่มาเลยนะคะ สักรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราได้ scatter เฉยเลยนะคะ เมื่อกี้ได้หมุนฟรีมาทั้งหมด 15 รอบนะทุกคน เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าหมุนฟรีแล้วเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้นะคะหมุนไปแล้วนะ เหลืออีก 10 รอบ ได้มา 300 ค่ะ เหลืออีก 9 รอบแล้วนะคะ แต่แค่รอบเดียวเองนะทุกคน ได้มาอีก 300 ค่ะ คูณ 6 ยังไม่มาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีแต่คูณ 3 นะ ได้มาอีก 1,500 เหลืออีก 5 รอบนะคะ ได้มาอีก 750 ค่ะ คูณ 6 มานะคะ แตกไปอีก 780 คูณ 9 มาไหม คูณ 9 ก็มานะทุกคนค่ะ ได้ไป 900 ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ได้ไป 2,000 กว่าเลยนะคะ เหลืออีก 3 รอบค่ะ ได้มา 840 คูณ 6 มานะคะ ได้มาอีก 3,000 ค่ะ แล้วก็คูณ 9 ก็มาด้วยนะคะ โอ้ คูณ 15 ก็มาค่ะ เราแตกรัวๆเลยนะคะ สำหรับรอบนี้เนาะ ได้เงินรางวัลรวมนะคะ ไป 12,840 บาทนั่นเองนะ แตกดีมากเลยนะคะ รอบที่แล้วนะคะ ไปถึงตัวคูณ 15 เลยนะทุกคน รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ได้มา 1,200 ค่ะ คูณ 6 ไม่มานะคะ เราได้หมุนฟรีนะทุกคนค่ะ ได้เงินรางวัลรวมไป 19,140 บาทนะ ตอนนี้นะคะ แตกดีมากเลยนะคะ ทำให้แบบว่า กำไรเรานะ เกือบ 20,000 เลยนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกสักอีกนิดหน่อยนะทุกคนค่ะ จะได้เพิ่มไหมนะคะ scatter มาอีกแล้วนะทุกคนค่ะ เราได้หมุนฟรีอีก10รอบ ไปกันต่อยาวๆเลยนะคะ 10 รอบค่ะ รอบนี้นะคะจะแตกไปเท่าไหร่นะ รอบที่แล้วแตกเกือบ 20,000 มาดูกันนะคะว่ารอบนี้แตกไปเท่าไหร่นะคะ ได้มา 600 ค่ะ คูณ 6 มาไหม เสียดายนะคะ คูณ 6 ไม่มาเนาะ มาอีก 120 ค่ะ เหลืออีก 6 รอบนะ ได้มา 300 คูณ 6 ยังไง ยังเงียบอยู่นะคะ ตอนนี้ได้มาอีก 120 ค่ะ คูณ 6 มานะคะ ได้ไปอีก 1,680 นะ แล้วคูณ 9 ก็มาด้วยนะ เราได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะ 2,700 นะเมื่อกี้ เหลืออีก 3 รอบสุดท้ายนะ อีก 1 รอบค่ะ ได้มาอีก 120 คูณ 6 แตกไปอีก 2,400 ค่ะ คูณ 9 ได้มาอีก 1,800 นะ คูณ 15 ไหม คูณ 15 ก็มานะคะทุกคนค่ะ แตกใหญ่ไปเลยนะคะสำหรับรอบนี้นะ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะ ได้ไป 20,070 นะ มารัวๆเลยนะคะ แตกแบบยาวๆเลยนะทุกคน รอบนี้นะคะ ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด 26,760 บาทนะ รอบนี้นะคะ ก็แตกเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะกำไรของเราประมาณหลายหมื่น 2-3 หมื่นได้นะทุกคน 2-3 หมื่นป่ะ เราพกทุนมาที่ 10,000 ไหม ประมาณ 50,000 เนาะ ประมาณนั้นนะ scatter มาอีกแล้วนะทุกคนค่ะ รอบนี้นะ scatter มา 2 รอบ แล้วรอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะ ไปให้สุดค่ะทุกคนค่ะ หมุนไปแล้วนะคะ เหลืออีก 7 รอบค่ะ ได้มาอีก 750 มาอีก 360 ค่ะ คูณ 9 ยังไม่มานะ อีก 5 รอบนะคะ กัปตันเรานะคะ วันนี้นะคะ แจก scatter รัวๆเลยนะคะ ได้หมุนฟรีมา 3 รอบแล้วนะคะ แล้วก็แตกใหญ่ทั้งนั้นเลยนะทุกคน แตกดีมากเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะ เงียบนิดนึงนะคะ เราได้เงินรางวัลมาแค่เท่าไหร่ 1,320 เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าแตกแบบ 2 รอบที่แล้วคือแตกแบบว่าเยอะมากเลยนะ แล้วก็กำไรของเรานะคะ หลักหมื่นนะคะ ก็วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ